สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 5 มกราคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ทรง CZ นะครับ จากัว มีรองแก้มนะครับ ใส่ชุดยิง CZ นัดเดียวนะครับ เสื้อ 21 มิลลำ 16 มิล เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมขอบไกอลู สีเงินนะครับ ทรงจากัวนะครับ มีรองแก้ม ใบสักลายสวยๆเลยครับ น้ำหนักเบานะครับตัวนี้ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.